เป๊ะปัง เป็นร้านขนมปังที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เมนูนมสดร้อนขนมปังปิ้งนะคะ นมจืด นมเย็น โซดาซ่า ขนมปังปิ้งค่ะ มีหลากหลายเมนูนะคะ ขนมปังปิ้งเตาถ่านค่ะ นี่เขาปิ้งกันร้อนๆค่ะเขาอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสิรินธร
แต่บ่าย 3ถึง5 ทุ่ม
ทุกวันเลยวะคะ
ทุกวันครับ
อ๋อ เมนูขึ้นชื่อที่คนต้องสั่งกันมีอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูใบเตยครับ อย่างเช่นปังปิ้งใบเตย
อ๋อ ใบเตย สังขยาใบเตย
ใช่ครับ
แล้วก็มีนม
ใช่
นมหอมๆ มีหลายรสไหมคะ
มีหลายรสให้เลือกเลย
ไอติมกะทิค่ะ ชาไทยสเลปปี้ ไอติมสังขยานะคะมีท็อปปิ้งเป็นไอติมชมพู
อร่อยมาก
นมร้อน ไอศครีมกะทิ
แต่อ๋อเจ็บได้สั่งอะไรไปบ้าง
ขนมปังชานม เป๊ะปัง นักเรียนมีเฮลด 10%ทุกเมนู เมนูแนะนำขนมปังหน้าปูอัดสาหร่ายไข่กุ้ง ขนมปังนึ่งก็มีค่ะ ร้านเขาสไตล์เป็นแบบจีนเลยอะมีเป็นชื่อภาษาจีนนะ